Oh my god. อีหยั่งว่ะ อีหยั่งว่ะ อย่าหาทำ อีหยั่งว่ะ
นี่ อีตัวดี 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 บอกว่ากลับบ้านแล้ววิ่งแบบ วิ่ง4 คูณ 100เลย กระดิกหางอะไรอะไร อะไร ฮะอะไร บอกให้กลับบ้านนี่เหมือนประชดเนาะ <laughs> ฮะ บอกพอบูมบอกให้กลับบ้านนี่มึงเหมือนประชดเลยเนาะ หยอกวิ่งเร็วกว่าไม้อีกเนี่ยเดี๋ยวจะไปลงสนามนะ แล้วถ้าวิ่งช้านะ วิ่งให้แบบเหมือนเมื่อกี้นะ เข้าใจไหม ถ้าเอาไปลงสนามแข่งหมา วิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็วเข้าใจไหม ฮะ เป็นหมาหน้ากวนตีน เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะหนูยิ้มสิหนูยิ้มสิ <laughs> หนูยิ้มยังไงยิ้มให้บุ้มหน่อยเร็วยิ้มยิ้ม ยิ้มอย่างอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายิ้มนะจำไว้ด้วยอ่ะยิ้มก่อน เอาถ้ายิ้มหน่อย ถ้ายิ้มหน่อย ไม่ต้องมาถอนหายใจเหนื่อยเลย กูเหนื่อยมือกูเหนื่อยพอๆกัน คือแบบวิ่งหายไปเลยจ้า แล้ววิ่งเข้ามาบ้าน คือทั้งซอยเนี่ยทุกคน ยกให้หมูทะนะฮะ ทุกคนยกให้หมูทะเป็นประธานหมู่บ้าน เพราะว่าไปทั่วเลยหนูเป็นประธานหมู่บ้านเหรอคะ หนูเป็นหมู่ประธานหมู่ หนูจะมาทำแบบถ้าจะมาทำตัวเหนื่อยอย่างนี้ไม่ได้นะทะ เมื่อกี้วิ่งแบบทั้งหมู่บ้านนะเราอะ ถ้าเป็นประธานหมู่บ้านแหละค่ะ น้องเหนื่อยแน่ๆบูมเหนื่อยกว่าน้องนะ หิวน้ำหรือเปล่าอ๋อน้ำอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับผมวางไว้ให้ตรงนี้ คือทะ ไม่เข้าผิดบ้านนะครับ ทะเข้าบ้านตัวเองได้จำบ้านตัวเองได้แล้วอะ ใช่ไหมคะ อ่ะ happy แล้วใช่ไหม หนูไปวิ่งมาหนู happy แล้วใช่ไหมคะ หนูไปวิ่งมาหนู happy แล้วใช่ไหมคะ หนูไปวิ่งมาหนู happy แล้วใช่ไหมคะ ทั้งที่บ้านเหมือนกันหมด <laughs> เออใช่เออแต่ว่าบ้านบูมเนี่ยจะมีต้นไม้อะ บ้านอื่นเขามีหลังคากันอะไรเงี้ยแต่บ้านบูมปลูกต้นไม้นะครับ บ้านอื่นเขาทำหลังคากันนะแต่ว่าบ้านบูมหลังเดียวปลูกต้นไม้ บ้านอื่นเขาทำสีขาวนะฮะบ้านบูมทาสีดำนะฮะอันนี้คือยังแต่งไม่เสร็จนะทุกคน ข้างล่างบูมยังแต่งไม่เสร็จ คือบ้านอื่นเขาเป็นสีขาวกันบูมก็แต่งเป็นสีดำนะฮะอันนี้คือแต่งตามสไตล์บูมเลย <laughs> เพราะว่าคือด้วยความที่บูมซื้อบ้านเองซื้อบ้านแล้วอยู่คนเดียวใช่ไหมบูมก็จะแต่งตามใจฉันนะ คือแบบแต่งตามใจบูมอะ <laughs> แต่คือทีเนี้ย เวลาแบบมีรอยอะคือตอนนี้บูมกังวลเรื่องรอยมาก หมูทะก็บูมกลัวหมูทะทำรอยในบ้านบูมเพราะสีดำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเห็นชัด หมู่บ้านชื่ออะไรชื่อหมู่บ้านพีโน่นะครับ เป็นโครงการของ AP นะฮะ ดีนะหมู่บ้านนี้ดีที่บูมซื้อเพราะว่ามันร่มรื่นอะ แล้วไม่คิดว่าจะได้เลี้ยงหมาไง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ทุกคนฮะใครเลี้ยงหมานะฮะบูมอยากจะให้ เวลาปลอกคอเวลาปกตินะฮะถ้าบูมไม่ได้แต่งตัวให้น้องเนี่ยบูมจะใส่ปลอกคอนี้ไว้นะฮะแล้วก็จะใส่เบอร์ตัวเองไว้ถ้าสมมติน้องหลงน้องหายอะไรเงี้ยถ้าคนพบเห็นก็จะได้โทรมาเบอร์เราได้นะฮะอันนี้เป็นปลอกคอ ดูท่านอนดูท่านั่งของเขา โอ้ท่านอนเนาะ เซเลเพียเซเลเพียวิ่งรอบหมู่บ้านแล้วนะ เหมือนซื้อบ้านรอทะ มันเป็นจังหวะที่พอดีมาก มันเป็นจังหวะที่บูมงงมากๆ เพราะว่าจริงๆ บูมต้องบอกก่อนนะฮะว่าบูมอยู่คอนโดมาตลอด ตั้งแต่บูมมาอยู่กรุงเทพนะฮะ บูมอยู่คอนโดมาตลอด บูมตลอดกี่ปีอะบูมอยู่กรุงเทพตั้งแต่17 17 18 19 20 21 22 23บูมอยู่กรุงเทพมา7ปี บูมอยู่คอนโดมาตลอดนะฮะ คือคอนโดบูมก็จะอยู่แถว แม่งจ่ายอยู่ตรงห้วยขวางเลย อยู่ตรงห้วยขวางบูมอยู่ตรงห้วยขวางตลอดเลยนะฮะ บูมอยู่ตรงห้วยขวางตลอดเลยคือ ไม่มีแผนจะซื้อบ้าน ตอนแรกบูมไม่มีแผนที่จะซื้อบ้านเลยเพราะว่า ไม่มีใครมาอยู่กับบูมไงพ่อก็ไม่มาอยู่พ่อก็บอกว่าพ่อแบบขอเลี้ยงไก่อยู่บ้านขอทำนาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยบูมก็เอ้าโอเคถ้าไม่มีใครมาอยู่กับบูมบูมก็ อยู่คอนโดนี่แหละซื้อคอนโดนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย คือบูมก็ไม่มีแผนจะซื้อบ้านอยู่ๆบูมก็ อยากได้บ้านว่ะ อยากได้บ้านคือต้องบอกก่อนนะฮะว่าบูมอ่ะมีช่วงนึงช่วงโควิดเนี่ยบูมอ่ะไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงเนาะบูมก็เลยมาขายของออนไลน์แต่ขายของออนไลน์เนี่ยบูมขายเป็นเสื้อผ้ามือสองของดารานะครับ ใครอยากได้เสื้อผ้ามือสองของดาราเนี่ยเดี๋ยวบูมจะหาเวลามาไลฟ์นะทุกคนคือบูมอ่ะมีเพจนะเพจของบูมอ่ะที่เอาไว้ขายของอ่ะเดี๋ยวบูมพิมพ์ให้ เข้าไปติดตามได้นะฮะ ชื่อเพจที่ว่ามีคนอยากให้บูมตั้งเป็นชื่อ อยากให้บูมตั้งเป็นชื่อหมูกระทะตอนแรกอ่ะเพจขายของออนไลน์ของบูมนะฮะชื่อว่าเพจว่าบุญนำนะ